สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮ่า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 เราลืมบอกอะไรไปหนึ่งอย่าง นะจ๊ะ
ว่า
ช่องของเราได้เปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อ
จากบ้านพู่กัน Wedding Logo นะจ๊ะ
อ่าอ่าอ่า
เป็น Baanpugun Artistic นะจ๊ะ
โอเค
โอเค ลืมแจ้งไปเลย แต่ก็ยังเป็นช่องเก่าหัวใจเก่านะจ๊ะ เปลี่ยนชื่อให้มันกรุบกริบเก๋ๆนิดนึงนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เลยจะมาบอกว่าเราจะมาทำเป็น โล่ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
กรอบโล่เอาแล้วกันเรียกเรียกกรอบโล่แล้วกัน
อ่าเป็นกรอบเป็นโล่ อันนี้เราตัดมาให้ก่อนแล้วนะ พี่บอสกระดกให้ดูนิดนึงว่ามันเป็นโล่แบบไหน
นี่
อ่า โอเค อุ้ยตายแล้ว พื้นที่ปุ้ม
อืม
ไม่เพียงพอ หน้าตาเป็นงี้ โอเคค่ะ ก็คือจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วถูกไหม
อืม
คลิปที่แล้วจะเป็นอักษรอะไรวะ
ออกสอน
K กับ S ใช่ไหม
นี่
อ่า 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 วางให้ดูเลยค่ะ
นี่
อ่ะ วางไป
เราก็จะวางอยู่ตรงนี้
เราวางลงไปในลักษณะที่เรามาร์กไว้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
โอเค ถ้างั้นเราตรงจุด
K กับ S
โป๊ะเลย อ่า กระโดดอีกที กระโดดอีกที คร่าวๆ นี่ โอเค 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 นะจ๊ะ มันก็จะดูเรียบๆ แต่จริงๆมันจะเรียบแบบนี้ไม่ได้ มันจะไม่ใช่บ้านพู่กันเนาะ บ้านพู่กันก็ต้องมีความเท่เก๋นิดนึง เราจะมาให้ อ่า ด้านข้างนิดนึง
ใช่ตรงนี้จะเป็นจะเป็นขอบ
นะ
แล้วก็เสาะร่อง
อ่าสองให้มันเป็นขอบทองขึ้นมา เขาได้ละโก้เลย น้อยแต่มากนะจ๊ะ โอเค ถ้างั้นเรามาเตรียมกันดีกว่า ตอนนี้คือ อ่า เราตัดเป็นสองชิ้นถูกป่ะ
อืม
เราจะต้องมาประกบกันแล้วล่ะว่าให้สองอันเนี้ย มันประกบกันยังไงให้เนียน
อืม
โอเค ตามไปจ้ะ เราใช้ปืนกาวยิงใช่ไหม
ใช่ เอ ยิงไปก่อนยิงไปครึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องยิงให้เสมอขอบบนขอบล่างมากใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะเวลาประกบเข้าไปมันจะปิ้นออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่เรายิงไป
ยังไงมันก็ทันอยู่แล้ว เพราะว่ามันหนาแค่ นิ้วเดียว
ใช่
แล้วความร้อนไม่ต้องมาก ความร้อนที่มันออกมาตอนนี้มันไม่มากแล้ว เพราะมันจะเริ่มละลายไม่ทันเราแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่มากครับ ปึ๊บ
มันจะยังไม่ได้แบบเย็นเร็วขนาดนั้น ปกติรถก็ไม่ค่อยจะมีเนาะเข้าออก วันนี้ถ่ายคลิปก็ รถเยอะเฉย อ่า ดันเข้า ดันเข้าให้มากที่สุดเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมช่วยดึงก่อน อุ้ย ลากไปแล้วนะ ล้างมันให้แน่นที่สุดนะ ให้มันเย็นก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวตรงที่มันยังแบบ ไม่สามารถขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยโป๊เอา เรายิงด้านหลังของมันอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ประกบให้มันแน่นขึ้น
คืออันเนี้ย ยิงยัดเข้าไปเลยถูกปะ
ใช่
เอาทีละครึ่งไหมหรือเอาไปหมดเลย
อืมหมดเลยก็ได้
ยัดเข้าไปในร่องเลยเพื่อให้ เอ่อ กาวมันเข้าไปมากที่สุดเนาะ แล้วเวลาใช้งานมันจะได้ไม่ลั่นน่ะเนาะเพราะว่ารอยต่อที่ยาวๆแบบเนี้ย
อืม
ถ้าต่อไม่ดีอ่ะ เวลาไปใช้งานมัน มันลั่นแล้วมันพับครึ่งได้เลยถูกปะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นข้างหน้าเราจะต้อง โป๊ใช่ปะ โป๊เก็บอีกทีหนึ่งให้มันเรียบเนียนแล้วก็เห็นรอยต่อน้อยที่สุดหรือว่าไม่เห็นได้ก็ดี แต่ด้านหลังก็ต้องประคองเขาไว้ด้วยอย่างนี้ถูกปะ
ใช่
อ่ะ มันชัวร์กว่าเนาะ เพราะมันขึ้นแขวน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนแขวนใครจะอะไรยังไง เพราะนั้น ใครทำงานก็ต้องปลอดภัย อ่า เอาเศษโฟมนั่นแหละ รีดไม่ให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำเฉยๆเนาะ
อืม
ตรงนี้ลายที่มันขาดไปเดี๋ยวเราก็เติมได้ จ้ะ ประมาณนี้เลย อ่า อีกนิดนึงก็สุดละ เอาให้สุดเลย คุณ
ครับ
โล่มันต้องมีขอบใช่ไหม
มี
ที่คุณได้กล่าวไว้
ถูกต้อง
<laughs> ฉันไม่ได้อยากถ่ายหน้าเธอแล้วฉันจงใจจะถ่ายมงกุฎข้างหลัง <laughs> โล่ต้องมีขอบ
ล่ะ
อ่า นอกเรื่องเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งขอบขึ้นมาถูกไหม
ใช่
อ่าค่ะ อ่า คิดว่าประมาณห้าเซนป่ะ
ห้า
คร่าวๆ
ห้าเซน
ห้าเซน ห้าเซนกว่า อ่ะเราก็
อ่า
mark ใช่ไหม
มา mark ไว้ที่ห้าเซน
อ่า ห้าเซน
อ่า
ห้าเซน
ทีนี้เราก็
ห้าเซนไปเรื่อยๆถูกป่ะ อ่ะ ตัวเอง mark ให้ดูหน่อย
ใช่
mark ให้ดูหน่อย อ่ะ ห้าเซน คร่าวๆ
อืม
อ่ะ ขีด แล้วก็ขีด แล้วก็ขีด
อืม
ใช่ไหม แล้วเราก็
อืม
วาดเอา แต่ทีนี้ด้วยความเสียเวลา
ใช่
พี่โป๊ตไม่ใช้ลากใช่ไหม เอ้ย ไม่ ไม่ใช้ติ๊กติ๊กติ๊กแบบนั้นใช่ป่ะแต่อันนั้นคือบอกเป็นพื้นฐานไปก่อนพี่โป๊ตใช้วิธีลาก
ใช่ใช่ อืม ใช้เอามือ เดี๋ยวนะอ่า
อืม
พี่โป๊จะเอามือตั้งขอบอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ที่ใช้บ่อยๆแล้วน่าจะใช้กันอยู่นั่นแหละ
เนี่ยตั้งขอบแล้วก็ลากไป
อ่า อ่า ลากออกเหรอ หรือลากเข้าดีกว่า
ลากเข้าก็ได้ลากเข้าก็ได้เนี่ย
อ่า ลากเข้าจะถนัดกว่า
คือสันมือตัวเนี้ยมันจะไปค้ำอยู่กับปลายเนี่ยมันก็จะได้พอดีห้าเซน
อืม อืม คืออย่าขยับนะถ้าเราต้องการสามเราก็ใช้วิธีนี้แหละ
อืม ใช่
อ่า ก็ต่อมาทางนี้ อ่า พี่ว่าก็ลากอีกที
อืม
เธอมาทางนี้ไหม อ่า โอ้ ก็เกลียดความถนัดสองมือของนาง อันนี้คือเส้นในหรือ
อันนี้อันนี้เส้นนอกเส้นนอก
อ๋อ เออ
อันนี้เป็นตัวนี้จะเป็นตัวทำร่องเออตัวตัวสัน
อ๋ออันนี้พี่โบ๊ททำห้าเซนไว้แล้วอ่า
ใช่
ค่ะ ทีนี้เส้นต่อไป ก็คือมันจะมีทั้งหมดสองสามเส้นแหละ เพื่อที่ให้ให้เจาะลงไป
ใช่ ใช่
อ่า โอเค เดี๋ยวค่อยตามดูตรงนั้น อ่ะ พี่โบ๊ทลากให้ดูเฉยๆค่ะ นี่นะ
เอาเส้นนี้ก่อนเส้นนี้ก่อน
อ่า ถ้าใครถนัดติ๊ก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 ก็ติ๊กติ๊กไปแล้วก็ลากเส้น แต่ถ้าใครจะดันแบบพี่โป๊ตเนี่ย
อืม
ลักษณะคล้ายๆวงเวียน ลักษณะคล้ายๆ การดันออกไปนะอย่าขยับมือนะ
อืม
หมายถึงอย่าคำอย่าอย่าขยับระยะ มันก็จะได้เส้นที่ขนานพอดี
อืม ใช่
แค่นี้ละจ้ะ ไม่มีอะไรมาก เริ่มเลยค่ะ
อืม
ขอบของโล่ เจาะลงเหรอ
เจาะลงเป็นสามเหลี่ยม
อ่าฮะ คือเรา กรีดลงไป แต่ไม่ได้กรีดในแนวดิ่งถูกไหม
อืม ใช่
อ่า กรีดลงไปให้มันไปเจอกันที่มุม สี่สิบห้า องศาด้านใน อะไรอย่างนี้
นี
โอ่้ย มือนิ่ง มือค่อนข้างนิ่งอ่าค่ะขออีกเส้น
อืม
เอ้ย ขออันนั้น เอาออกยังไม่รู้ ถ้าเราลากเส้นไปได้ยาวๆนะ หมายถึงเรากำกำหนดน้ำหนัก เนาะ แล้วระยะที่เราวิ่งไปนะ
อืม
งานมันจะค่อนข้างเรียบเนียบถูกปะเพราะว่า
ใช่ไม่ต้องมาขัดไม่ต้องมาขัดเลย
อ่า พอถึงเวลายังไงเราก็ต้อง ลูบๆอยู่ดี แต่ถ้าเกิดมันค่อนข้างจะแบบเนี่ย
อืม
เราจะทำงานน้อยมากอ่า
อืม
ขออีกเส้นเลยค่ะ เส้นนี้ก็จะเล็กกว่าถูกปะ
อืม
แล้วที่พี่โบ๊ทคิดไว้คือ อ่า ทั้งหมดนี้คือสีครีมถูกไหม
สีครีม
แล้วชักล่องข้างในก็เป็นสีทองถูกไหม ถูกป่ะไม่รู้
ดูกันนะ
อืม
อ่าได้หมดครับถ้าจะชักร่องสีทองก็ได้หรือว่าตรงนี้เป็นสีทองก็ได้
อ๋อ โอเคแล้วแต่ที่พี่โบ๊ทจะ
ได้หมดครับ อืมใช่
ดีไซน์ออกมาด้วยความเหมาะสมนะจ๊ะ เพราะว่าโดยปกติลูกค้าจะค่อนข้างให้อิสระในการทำงานของเรา
อืม
นะจ๊ะ มันก็เลยจะแบบว่า ได้ทำไปได้คิดด้วย และต้องดีที่สุด เพื่อลูกค้า นั่นประจบ
อืม
อ่ะค่ะ ได้เส้นออกมาเป็นอย่างนี้ อ่ะ ขอ ขอดูตรงโค้งนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันจะออกมายังไง โอ้โห เฟี้ยวเลย ดู ต้องดู โอ้ เป็นไง น้ำหนักมือ สายตา ข้อมือนะจ๊ะ อ่า มันจะไปบรรจบกันตรงนู้นละ อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ พวกนี้แหละตัวเองมันคือเสน่ห์ของศิลปะเนาะ ที่คือให้ไปเถอะ
อืม
ให้ลูกค้าไปเถอะ เพิ่มเติมให้ลูกค้าไปเถอะ ยังไงงานก็ดี ยังไงมันก็เป็นผลงานของร้านเรา ยังไงมันก็เป็นโปรไฟล์เนาะ
อืม
นะจ๊ะ ใส่ใจกับผลงานของเราตัวเอง มันไม่ไปไหนหรอก ลูกค้าก็แฮปปี้ เราเองก็นะ ชื่นใจด้วย เมื่อเวลาผ่านไป บางทีมานั่งดูผลงานเก่าๆ มันก็แฮปปี้ดีเหมือนกันนะเธอ
ใช่
มันเป็นอดีตของเราใช่ป่ะอืม
ทำได้ไงวะ
อะไรอย่างนี้ แต่บางทีก็กลับมาพิจารณาเส้นตัวเองนะ ว่าว้ายตายแล้ว ทำไมเส้นนั้นเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมเส้นนี้เป็นอย่างนี้ คือ คือเราก็หา หาข้อดีข้อด้อยด้วยเนาะ
<laughs> อืม
ยังเช็คตัวเองอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหม น้ำหนักมือสายตานะ ปืดเลย อันนี้ไม่ใช้เครื่องอะไรเลยนะจ๊ะ พี่โป๊ตเพียวๆนะจ๊ะ เนี่ยจะมีเงานิดนึงนะ แต่ยังเห็นอยู่ อืม ฉันก็พลอยไม่หายใจไปด้วย อ่า อะไรอย่างนี้ เห็นไหมคะ มุมเมิมนี่เป็นไง อือหือ เดี๋ยวก็จะหาว่าฉันอวย แล้วเรื่องจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนี่นา พี่โป๊ตยกให้ดูนิดนิด อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว่าข้างที่กรีดแล้วกับข้างที่ยังไม่กรีด มันค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม
ทีนี้แหละ มันจะเรียบ แต่มันจะไม่ธรรมดา
อืม
<laughs> ขายเก่ง นี่ก็ขายเก่ง แต่วันนี้ไม่เข้าใจ มอไซค์วิ่งทั้งวัน เงยหน้า โอเค เก็บโป๊แล้วเนาะ
อืม
อันนี้คือยิปซัม
ยิบซ้ำผสมน้
ยิปซัมผสมน้ำ ซื้อเป็นถุงเล็กๆก็ได้ใช่ไหมที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง
ำใช่ครับ
อ่ะฮะ ถุงหนึ่งก็ไม่กี่บาทเนาะ หลักสิบเนาะ
อืมอืม
แมงวันเติม ก็ตีตีตีให้มันเข้ากันเหรอ
แช่ก่อน
แช่แบบไหนอ่ะ
แช่อ่าเราเทเทยิปซัมให้ปูนใช่ไหมแล้วก็แหวกตรงกลางแล้วก็แช่ไว้
อ๋อ เป็นหลุมเป็นหลุมอ่า
ใช่
สักพัก แล้วก็ตีตีให้มันเนียนไม่ไม่เป็นเม็ดนะ
ใช่ตีให้เม็ดมันแตก
อ่า โอเค แล้วเราก็มาโป๊ วิธีโป๊ไม่ง่าย
อืม
ไม่ยากนะโป๊บางๆ
อืม
อย่าหนามาก เดี๋ยวเราจะขัดเยอะ นะจ๊ะ ก็เก็บตามร่องตามรอยนั่นแหละ
อืม
ใช่ป่ะคะ อ่ะ ตรงนั้นเสร็จแล้วอ่ะ ก็มาตามร่องแผ่น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ดูแล้วเหมือนโฟมมันจะมาขนาด หกสิบคูณเมตรยี่สิบเนาะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่จริงๆมันไม่ได้ได้มุมขนาดนั้นถูกปะ
อืม ใช่
อ่า พอมันมาประกบกันเราถึงจะรู้ว่า อ้าว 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 ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็โป๊ไปอย่างเงี้ยค่ะ นึกภาพออก ทำตามนี้นะ สำหรับใครที่ไม่โป๊ไม่เก็บเป็นร่องก็แล้วแต่ ถ้ามันนิดหน่อยจะผ่านก็ผ่าน แต่สำหรับ Baanpugun ขออนุญาตนะคะ ไม่ผ่านค่ะ
ผ่าน
ไม่พอ บางทีเรารู้สึกว่า เฮ้ย นิดเดียว ได้ พอไปทำสี แหม แลบชะ ใช่ปะ มันก็ต้องกลับมาโปอีก ก็มีใน ในลักษณะที่มันรีบๆนะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวผมขยับให้ อ่ะ อันนี้ดูแผลใหญ่กัน
เนี่ยขยี้มันลงไป
กด
กดกดให้มันลงร่อง
นะกดมันลงไปอ่า ปาดให้หน้ามันเสมอ เพราะว่ามันจะมีสองฝั่งใช่ไหม
อืม
ด้านนู้นกับด้านนี้ที่มันเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าความหนามันอยู่ที่นิ้วครึ่งนะจ๊ะ อย่างนี้เลย แล้วเอาไปตากแดดให้แห้งสนิท แล้วก็เอามาขัดอีกทีนึง ถ้าเราบางที่สุดเท่าที่มันจำเป็นอะเนาะ
อืม
จำเป็นเท่าแผลอะตัวเอง มันก็จะแบบ ไม่ต้องขัดเยอะอะ ไม่ ไม่ต้องไปเพิ่มปัญหาอีก
ถูกต้อง
นะจ๊ะ อ่ะ อย่างดูเช่นตรงนี้ ตรงมุมของลายมันห่างมาก พี่โป๊ก็เลยยิ่งต้อง ใช่ไหมคะ ยิ่งต้องเติมเห็นปะ อันนี้คือมีส่วนที่เติมด้วย แต่เดี๋ยวดูตอนเสร็จมันก็จะแบบ รอยมันก็จะหายไป ยังไงก็แล้วแต่ตัวเอง มันต้องสมราคา
อืม
เนาะจ่ายมาก็ต้องได้คุ้มอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถขายแบบไม่แพงได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่า อ่ะ แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอ แต่ถ้าเราจะทำให้มันดีแล้วตัวเอง ถ้ามันได้ราคามันก็ต้องได้คุณภาพด้วยว่าไหมล่ะ
อืม
เออ อย่ามั่วใส่ลูกค้านะ ไม่ได้นะ
มันต้องโป๊อ่ะไม่โป๊พอขึ้นบนเวทีแล้วอันนี้อยู่บนเวทีด้วย
อ่า อืม
พอขึ้นบนเวทีมันจะไปเห็นเป็นเส้นเลย
เดี๋ยวนี้กล้องยิ่งเนาะประสิทธิภาพ
อืม
เราก็ยิ่งยอมไม่ได้ในเรื่องคุณภาพนะจ๊ะ อ่ะ รอตากจ้ะ
อืม
เริ่มขัดแล้ว
อืม
นะจ๊ะ เพราะว่า ไอ้เจ้า อะไรนะ อันเนี้ย
ยิบซ้
อ่า ยิปซัมมันแห้งแล้ว ต้องแห้งสนิทนะตัวเอง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันดึงข้างล่างขึ้นมา
ำอืม
น่ะ เห็นไหม มันก็จะประสานสองแผ่นได้เลย
อืม
อันนี้จะเห็นคราบอยู่ถูกปะ เพราะว่าตรงที่เป็นยิปซัมมันก็จะเป็นผิวเรียบถูกไหม
อืม ใช่
ตรงที่เป็นโฟมก็จะเป็นเม็ดๆนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวตอนทาสีมันก็จะกลมกลืนไปด้วยกัน
อืม อืม
นะจ๊ะ อ่ะ ผลงานการโป๊ ผลงานการโป๊การขัด นี่นะจ๊ะ อ่ะ ตรงก้นเมื่อกี้นี้ที่เป็นแบบไม่เรียบไม่เนียนเลย นะ ตอนนี้กลับมาเป็นตรงแล้ว
อืม
อันนี้รอยดินสอคือรอยมาร์กเอาไว้เวลาที่ ยึดประกบก็คือ จะไม่เพี้ยนตำแหน่งนะ ตามนี้ ส่วนข้างก็เก็บซะหน่อยเนาะ
อืม
เพราะว่าตอนที่ตัดเนี่ยมันจะต้องมีรอยความร้อนอยู่แล้ว เก็บเช่นนั้นล่ะจ้ะ ประมาณนั้นล่ะจ้ะ สวยเลยจ้ะ รอบด้านนะ ในร่องนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมพี่โป๊ต
ใช่ครับ
อ่า ในร่องก็จะต้องเป็นกระดาษที่ชิ้นเล็กลงมาแล้วก็
ใช่
ไล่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 เอา ไอ้เจ้ารอยคัตเตอร์ออก จบเลยจ้ะ ขอบมาแล้วจ้ะ
มาแล้ว
เป็นขอบด้านในใช่ไหม
อืม
อ่ะ อันนี้ นี่จะเป็นรอบแรกอยู่ใช่ไหม
รอบแรกครับ
ก็จะยังไม่ได้ตึบอะไรใช่ไหม
อืม
แล้วจะรอบนอกจะเป็นยังไงอ่ะ
รอบนอกก็เป็นสีทองแค่นี้
อ่ะ ไหนลองป้าย
แต่ว่า มันจะเป็นประมาณเนี้ย
ลองป้ายให้ดูสักหน่อย อ่า ก็คือ
อืม
ขอบนอกขอบใน
อืม
นะ แต่ค่อยๆไล่ แต่คราวนี้พี่โป๊จะเก็บ ให้กริบก่อน ในส่วนเส้นในใช่ไหม เพื่อมันจะทำงานง่าย
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะเราเองนี่แหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค มันก็ตามนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาค่อยตามดูจ้ะ สังเกตรอยต่อนะจ๊ะ จะน้อยมากๆ แทบจะไม่เห็นเลย เห็นปะล่ะ ดูรวมๆคือเนียนมาก ถ้าขึ้นแขวนบนเวทีอยู่ไกลคือไม่เห็นแน่ๆ อันนี้อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะจ๊ะ น้อยมาก น้อยมากๆ นี่ถือว่าเนียน ถือว่าแบบ อื้อหือ สุดๆเลยจริงๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ เราใช้ตัวอักษรที่เราทำไว้ในคลิปก่อน มาลงไปบนกรอบนี้เลย เป็นไง
อืมอืม
สวยเลิศสวยเวอร์ไปเลยใช่ไหมล่ะ อ่าค่ะ พี่โป๊ต
นี่
<laughs> โผล่มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นของคุณนิกกี้วีเดอะ wedding เหมือนเดิมนะจ๊ะ ฝากผลงานคุณนิกกี้ด้วยอ่ะพี่อุ้มขึ้นเพจไว้ให้ดูตรงข้างนี้นะจ๊ะ ฝากติดตามผลงานคุณนิกกี้ด้วย ถ้าชอบก็ติดตามได้แล้วก็ อ่าใช้งานได้นะจ๊ะอุ้ยหรูหราหมาเห่าจริงๆ โอเค พี่โป๊ตขอบคุณมากเลยสำหรับการทำ อ่าให้ดู ทุกขั้นตอนนะจ๊ะ มันก็จะแบบได้ออกมาแบบถูกใจเราด้วย ถูกใจลูกค้าด้วยนะคะ ชิ้นนี้จะไปใช้ที่สโมสร
เว้ย สโมสรกองทัพบก
อ่าใช่ค่ะ
บนเวที
บนเวทีนะคะ เมตรยี่สิบนี้ไว้บนเวทีนี้ไม่ติดอะไรเลยนะจ๊ะอาระอารำอยู่นะคะ perfect เลยทีเดียว ถ้างั้นคลิปนี้เราลากันไปก่อนดีกว่า
อืม
นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคลิปเลย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ถ้าชอบ
กดไลค์
ค่ะ ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆก็ว่างั้นแหละ
กดติดตาม
ก็ว่างั้นแหละ โอเค เลิศมากๆเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ทำเป็นอาชีพได้ ทำตามได้ สงสัยอะไรก็ถามมา นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เราคงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
คลิปหน้า
โอเค
ไป
bye bye ไม่มีมือ
บ๊ายบาย ไม่มีมือ
bye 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 ขอบคุณค่ะ